โคมไฟแล้วก็โคมลม โคมลม โคมลม ใช่ โคมลมในจุดตอนกลางวัน โคมไฟจุดตอนกลางคืน อันนี้จะประกอบ สามสิบหกแผ่น สามสิบหกแผ่นก็ ก็ใหญ่เติบ แวบ เออ ติดทีละสองแผ่นแล้วก็จะประกอบกันเข้าเป็น ตอนนี้จะประกอบ ในชิ้นส่วนแต่ละชิ้น เพราะว่าจะทำเป็นลูกเต๋า โคมลมจะเป็น ถ้ำส่งที่เป็นลูกเต๋า ลูกเต๋าก็คือแต่ละแต่ละด้านจะอยู่ประมาณ หกแผ่น ลูกเต๋าหกด้านจะมีด้านละหกแผ่น ประกอบกันแล้วจะเป็นสามสิบหกแผ่นก็คือโคมลม โคมลมตอนนี้กำลังจะประกอบในในชิ้นที่สอง หลังจากประกอบกัน แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นเข้ากันแล้วตอนนี้เป็นหกแผ่นยาวๆตอนนี้เป็นหกแผ่น ทีนี้จะประกอบเข้ากันอีก
นะลืมไปดิ
อุ้ยจาน
หืม
โดดขึ้น
โอเค
นี่จังแบบมันโดด
อ่าลืมไป
ตอนนี้กำลังประกอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเข้าด้วยกัน จะเป็นโคมลม
ได้พ่อใจ
เห็นว่า
ได้
เห็นว่า
จะเป็นโคมลม
เป็นเก่ง เป็นโพด
เก่งไว้นอนท่านติดจักเทียอยู่
แต่ว่าเฮ็ดโคมไฟแล้วสองอันเด้อ
อ๋อ เอาปีแล้วต้องส่งให้ว่าตัดใจบ่รู้
ไปอย่าเฮ็ดอะไรกันน้ำ เออเดินไป วางลงคอยวางลงคือกันเฮ็ดคือกัน เออ โต โต
เออกัดหัว จังไรมันกัดหัวเขา
กดน้ำบอกลูกกดน้ำบอก กดน้ำบอกลูก
กัด กัดดึงผมออกมัน
อย่าเพิ่งว่างเด้อ
มันกัดผม กัด ผมมันดึงผมออก ที่เกิด
เอาทาเกา ทาเกาเอา ทาเก่านี่เด้อ ทาเก่าข้างนอกให้นี่ แกมันแตกออกมาข้างนอก จากพี่เลย
ผู้ฉลาด บ่หนาว
แต่สอนเขาจะเป็นคนแบบ
สอนซึ่งเป็นไง ไงเหลี่ยม บ่เป็นสอน สอนมือเดียวก็เป็นไอ้พวกมัน
ติดกรง กาวท่านี่ เป็นกรงกลมลม อยู่ห่างๆนำให้มันเห็นเบิด เดี๋ยวดู เออ
เดี๋ยวมันไปอยู่ในห้องหรอก
เออ เออนะ
น้องพี่ว่าขึ้นบ่
ก็ขึ้นแล้ว
มาเบิ้งพ่อใหญ่มาเบิ้ง
โอ้ยขึ้นหน่อยเออขึ้นสูงขึ้นต่ำ
ไปผมลอยมา
ลอยมาโอ้ยลอยมา
ผมเรียนครู่ประชุมผมเลยออกมาเรียนซื่อ
เออดอกว่ากัน ผู้ว่าซุ่มมาเสีย
เอ้าก็ครู่ประชุมอีหลีจะไปเบิ่งอยู่โรงเรียนเมีย
เจ้
จะไปเห็นติผู้สาวแต่ก็โผล่อยู่นะ
ไล่สดบ่เนี่ย
พอ ถ่ายวิดีโอซื่ออุ้ยเจ้าอะไร
เรียกว่าได้สดถ้าได้สดก็ยังย่างหนี
โอ้งานนี้รอด <laughs> ได้สดได้สด
โอ้สบายมีโอ้เรียนเรียนมีมีเอาบ่อบรมกับประชุมนี่
ผมมาทางไหนอีก
เฮ็ดเลยเนาะพ่อใหญ่ เฮ็ดเมื่อวานนี่
เย้
เมื่อก่อนนี่เฮ็ดได้สองมื้อ
ไปเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
ผมกับอาจารย์ทวีสองคน
โอ้
วิวิ นี่หาจับหำคน
กูบอกบอกจะกล้อง
บอกได้แล้วว่าอายแน่ <laughs> เพื่อนผมอ่ะ
โอ้ขึ้นแล้วมีโอ้
ซ้ำนี่ก็ขึ้นแล้ว พอแล้ว
พอต่อไปตีบัน
เจ้า
โอ้ย่านมันนั่น
ให้ถือไปเลยฮะอุ้ยจืดขึ้น
ที่อยู่
ไก่ที่เขาที่ตรงกำแพงเพชรได้ปีไก่
ปีไก่เฮ็ดปีไก่เฮ็ดอันนี้ล่ะ
โอ้โทรมาหัวกำแพงเพชรบ่หั่น
เนี่ย
อืมปีไก่
เขียนเขียนเขียนบ่เนี่ย
ครับปีนี้เอาไม่ไม่
เอ้ย
มาทานแท้
เป็นไหนขึ้นบ่จ้ะ
ได้สูตรมาใหม่
โอ้ยคนตีกองตีปุ้งเจีย
ไปไปทางไปทางพ่อใหญ่
โอ้ยคนสิตื่นเต้น
เฮ้ยขึ้นไว้เถอะ เฮ้ยประหลาดไปเลยนะ
โอ้ขึ้นไว้เนาะ
นาตีลัดด้านข้อสามเทียบไป
ไม่ได้เขียนที่อยู่แล้วครับพระพระอาจารย์ครับเนี่ย โอ้
โอ้ขึ้นชัดเร็วเว้ย
ขึ้นเยอะปีไก่เอง
ชัดจำนวนเนาะอาจช่วยหน่อยไหม
ไปร่มแล้วผมร่ม
โอ้สามร้อย
เสียไปมาได้สามร้อย <laughs> จ้ามาสามร้อย
อาจารย์ได้ ลบเสียมีโออีกแล้วบอกใส่กล้อง
โอ้เสียงดังเลยตากล้องมันบ่
เดี๋ยวไปทำกลุ่มก่อน
บ่ต้องทางเด้อ เออขึ้น
สีขาวมันเหลือบ่เห็นอะไรเนาะ
ขึ้นยางเร็วเลย
ต้องหาสีจัดนะ
เออสี
นู่น ขิงมิงอยู่พุ่น มองไม่เห็นแล้ว ขึ้นเขาขี่ฟ้ารีบเลย